พิเศษ เปิดบัญชีกับ Pi A8/1 รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธ์ไทย 100 บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้า Pi A8 โทร 02 205 7250 หรือแอดไลน์ @PIA8
จริงๆอย่าง CCET นะครับผมก็เทรดนะ
อ๋อ
แต่ผมอาจจะเป็นสายที่ไม่ได้ไล่ราคาครับ
ครับ
ถามว่าผมซื้อตรงไหน ถ้าเราดูในกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้เป็นขาขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากนะครับ พอมัน break high ขึ้นมา เบรกตรงเนี้ยมันขึ้น ย่อพักแป๊บเดียวดึงขึ้นอีกย่อพักดึงขึ้นอีก ถามว่าผมซื้อตรงไหนผมซื้อตรงนี้ครับล่าสุดแต่ที่ตรงอื่นเนี่ยบางทีซื้อไม่ทันเพราะมันขึ้นเร็วนี่ผมซื้อตรงนี้ จริงๆผมซื้อ 6.45 เดี๋ยวผมวงกลมให้ดูดีกว่า แล้วจะได้อธิบาย logic ว่าทำไมผมถึงซื้อตรงนี้ คือผมไม่คิดว่าหุ้นน่ะเวลามันขึ้นน่ะมันจะต้อง ขึ้นขาเดียวเพราะฉะนั้นคือบางช่วงมันจะมีการย่อใช่ไหมครับ ดังนั้นจุดที่เหมาะสมที่สุดในการย่อซื้อก็คือย่อลงมาเส้นบริเวณเส้น EMA 5 หรือ EMA 15 แล้วถ้ามันกลับตัวเนี่ยโซนนี้นะครับ ผมซื้อตรงนี้เลย แล้วมันก็พุ่ง แล้วก็ขายหมู คราวนี้ถามว่าทำไมพอซื้อตรงนี้แล้วยังไม่ได้ซื้ออีกก็เพราะว่ามันยังไม่มีจังหวะให้ซื้อไง คืออย่างหุ้นขาขึ้นน่ะผมเป็นคนที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูจอเพราะฉะนั้นคือผมอ่ะจะไม่ไปซื้อตอนที่คนมันแย่งกันซื้อแต่ผมจะรอตอนที่มันย่อพัก
อืม
แล้วยกโล แล้วค่อยซื้อ นะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ย จะมีสองกลุ่ม บางกลุ่มเนี่ยพอเห็นหุ้นขึ้นไปอย่างนี้ไม่กล้าเล่นเลย เพราะเขากลัวมันลง ซื้อไม่ได้ผิดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งตรงข้ามเลย ขอให้หุ้นขึ้น กล้าไล่กล้าซื้อแพงเท่าไหร่ก็ซื้อแต่กลุ่มนี้อันตรายเพราะบางคนเนี่ยพอเขาไม่รู้จุดซื้อเนี่ยกลายเป็นว่าเขาดอยแทน นะครับ
อืม
ถามว่าจังหวะตั้งแต่เบรกจุดซื้อมีนะครับ อย่างชุดเบรกตัวนี้ก็จุดซื้อ ย่อลงมายก low break ใหม่ตัวนี้ก็จุดซื้อ ย่อลงมายก low break ตัวนี้ก็จุดซื้อ หรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ย ผม จะรอซื้อตรงไหน ถ้าชุดล่าสุดผมก็จะรอซื้อตรงเส้น5ตรงนี้ แต่มันลงมาไม่ถึง แต่ถ้ามันหลุดผมก็คัดเพราะถ้าเกิดมันเอาไม่อยู่มันลงได้ถึงตรงนี้เลยครับ
อืม
แต่นั้นจริงถ้าเกิดเราดูดีๆหุ้นขาขึ้นเล่นง่ายเพราะอะไร เพราะมันหนีขึ้นข้างบนตลอดเวลา ดังนั้นบางครั้งการติดดอยจะเป็นแค่เรื่องชั่วคราว โดยเฉพาะหุ้นที่เป็นขาขึ้นและแบบ แรงในตลาดเนี่ย เรียกว่าแรงเก็งกำไรมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคนที่เป็นเทรดเดอร์ต้องไม่กลัวหุ้นขาขึ้นเพราะหุ้นขาขึ้นเนี่ยมันสร้างผลตอบแทนได้เร็วแล้วก็แรง นะครับ ผมขอยกตัวอย่าง สมมุติบางคนบอกว่าไม่อยากเล่นหุ้นขาขึ้นเลย ขอไปเล่นหุ้นขาลงแทนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกซื้อได้ถูก โอ้โห นี่หุ้นขาลงใช่ไหมครับปูนซีเมนต์ไทยเละ
เละเลย ครับ
วันก่อนหลุด low มา ผมบอกว่าหุ้นที่หลุด low เนี่ยนี่ตรงนี้ low หลุดมาเทวันนี้มันแค่ pullback กลับเดี๋ยวก็ลงต่อ ผมไม่เล่นหุ้นขาลงเพราะหุ้นขาลงเล่นยาก อันนี้คือจุดที่บอกว่าลงต่อนะครับมันอาจจะมีการเด้ง rebound มั่งแต่ส่วนใหญ่เด้งๆไปบางทีติดลงต่อ ติดลงต่อ กว่ามันจะกลับตัวเนี่ยพวกนี้มันใช้เวลานาน ซึ่งผมจะบอกว่ามันน่าเจ็บใจมาก ตลาดเนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นตอนนี้เป็นขาขึ้นผมกลับไปดูตลาดแป๊บนึงนะ
ครับได้ครับ
จริงๆผมบอกว่าตลาดหุ้นเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ เดือนสิงหาคม ถ้าเกิดผมย่อกราฟลงมา ตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นขาลงมา2ปี นะครับ ตลาดหุ้นเป็นขาลงตั้งแต่ประมาณต้นปี 2023 ลงมาตลอดเลย ลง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 นี่ตรงนี้ จุดที่ทำให้ตลาดเปลี่ยนเทรนคือเบรกเส้นค่าเฉลี่ย200วัน เป็นขาขึ้น ช่วงแรกขึ้นแรงเลยพอคุณทักษิณมาพูดขึ้นแรง เสร็จปุ๊บ
อืม
เริ่มย่อเริ่มย่อเริ่มย่อแต่ดูดีๆนะครับตรงนี้ถ้าดูทางเทคนิค ตรงนี้มันกำลังทำ flag อยู่
อืม
มันเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่า flag pattern ซึ่งถ้า flag pattern มันเกิดจากการที่เป็น
มีโอกาสไปยาว
up trend เนี่ย ถ้ามัน break flag ได้นี่ระเบิดเลยนะครับ
อืม
ไปได้อีกไกลเลย เพราะอันนี้ก็คือถ้าทางเทคนิคก็คือ เสาธงใช่ไหมครับอันนี้ก็คือผืนธง เบรกได้เนี่ยมันจะพุ่งไปเท่ากับความยาวของเสาธงนะครับทางเทคนิคเนี่ย ซึ่งผมก็กะแบบคร่าวๆนะผมมองว่าก็ 1,600 ถ้า break flag ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตลาดหุ้นรอบนี้
อืม
มันขึ้นแค่บางตัว มันจะมีขึ้นแรง ขึ้นปานกลางขึ้นน้อยไม่ขึ้น แล้วก็ลง เราต้องแยกประเภทหุ้นออกมาก่อนว่าอะไรคือตัวขึ้นแรง ผมยกตัวอย่างขึ้นแรงจะมีอย่าง Delta CCET ช่วงแรกก็จะมี Advance มี InTouch มี Gulf แต่ตอนนี้คือมันเริ่มพักตัวแล้ว มีขึ้นปานกลางนะครับ มีขึ้นน้อยๆบางตัวแบบอย่างผมยกตัวอย่าง Jmart แล้วกันขึ้นน้อยๆบางตัวไม่ขึ้นเลย ส่วนใหญ่พวกหุ้นตัวเล็กส่วนใหญ่ยังไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้ มีหุ้นตัวเล็กน้อยมากที่ขึ้น หุ้นตัวเล็กนี่ถ้าผมจำไม่ผิดจะมี iNet ที่ขึ้นมาช่วงหลังมี Inset มี ProN มีอยู่ไม่กี่ตัว
โอ้แรงมาก
แล้วก็หุ้นบางตัวลงอย่างปตท.สผ.ลง ปูนซีเมนต์ไทยลงไทยออยล์ลงนะครับ เพราะฉะนั้นคือในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้นแต่หุ้นมันยังลงเนี่ยแสดงว่าเทรนด์ของธุรกิจหรือเทรนด์ของหุ้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เราไม่ควรจะเอาเงินไปอยู่ในหุ้นขาลง จนกว่ามันจะกลับตัว เราค่อยเอาเงินไปวางไว้ก็ยังทันอย่าคิดไปซื้อของถูกเพราะถูกแล้วมีถูกอีกยกตัวอย่าง EA ลงจาก100 บาทเหลือ20 บาททุกคนว่าถูกสุดท้ายลงไปต่ำสุด3 บาท เพราะมันยังไม่จบเทรนขาลงเพราะฉะนั้นคือมันจะทำ low ใหม่ขึ้นไปเรื่อย นะครับ ดังนั้นกรอบในการเล่นหุ้นเนี่ยยุคปัจจุบันเนี่ยผมจะบอกว่ามัน independent มากเลยคือแต่ละตัวเนี่ย มันเคลื่อนที่ คนละเรื่องกันเลย
อืม
สมัยก่อนเวลาหุ้นขึ้นมันจะขึ้นทั้งตลาดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่รอบนี้ที่มันกลับมามันเลือกขึ้นแค่บางตัวผมวันก่อนทำการบ้านจริงหุ้นที่ขึ้น มีประมาณ30ตัว มีแค่นี้ไม่มีแล้ว นอกนั้นถือว่า ไม่มีนัยยะเลย ขึ้นมาแบบไม่มีเทรนด์เลยขึ้นมาแล้วก็เลิกขึ้นมาแล้วก็หยุดขึ้นมาแล้วก็ย่อ ไอตัวที่ขึ้นจริงๆอ่ะ จากประมาณ900ตัวมีหุ้นขึ้นประมาณ30ตัวซึ่งคิดประมาณถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ น่าจะ 3% ของทั้งตลาด แต่ตลาดเนี่ยมันถูกบิดเบือนด้วยราคา DELTA ไง เนื่องจาก DELTA Market Cap มันสูงมาก พอ Market Cap มันสูงมากเนี่ยเราดูเหมือนหุ้นจะขึ้นมาเยอะแต่จริงหุ้นส่วนใหญ่ยังไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำครับปตท.ยังไม่ขึ้นเลยนะ ใครไปดูแบบหุ้น บางตัวเนี่ย
กลุ่มปตทลงหมดเลยครับ อืม
ปตท.ยังเป็น sideway อยู่เลยครับยังไม่มีแนวโน้มว่าจะขึ้นเลย นะครับ ปูนลงนะครับปตท.สผ.ก็ลงนะครับ ไทยออยล์ก็ลงเนี่ยครับปตท.สผ.นี่ปักหัวทิ่มอย่างเดียวสารวันเตี้ยลงทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นคือหลักการอ่ะผมเลยบอกว่าเราต้องเอาเงินไปวางไว้ในตัวที่เป็นขาขึ้น แล้วเราจะได้ไม่เจ็บใจ บางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้า ซื้อไปแล้วมันลงทำยังไง ซื้อไป ในจุดที่ได้เปรียบ จุดที่ reward to risk ratio คุ้มค่า ถ้ามันลงอย่างมากก็แค่ cut เพราะจริงตอนซื้อยังไงเราก็ต้องตั้งจุด stop loss อยู่แล้ว อย่างผมยกตัวอย่างวันก่อนผมซื้อ CCET นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาเก่งหลังเกมนะ เพราะว่าพอดีวันนั้น ผมสอนอยู่พอดีนะครับ คำถามคือ แล้วเราจะ cut loss ยังไง อ่ะ
อืม
ผมซื้อตรงนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ผม cut loss ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเราดูเนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วผม cut loss นิดเดียวเอง ผมไม่ได้ cut loss เยอะเลยนะ ดังนั้นเวลาผมซื้อผมไม่ได้กลัว หุ้นขาขึ้นอย่าไปกลัวมันนะครับ อย่างวันเนี้ย ลงมาขนาดเนี้ย ถามว่าผมดักซื้อตรงนี้ไหม ดักได้ EMA 5 แต่ถ้ามันลง 3 ช่องผมก็ไปแล้วครับ แล้วผมไปทำ short against port ขายตรงนี้แล้วไปดักรับข้างล่างเลย คือถ้าเรามีกลยุทธ์อยู่แล้วอ่ะ จริงๆการเทรดหุ้นน่ะ อย่าไปกลัว คำว่ากลยุทธ์คืออะไร ณ วินาทีที่เราจะซื้อหุ้น เราต้องรู้ว่าจุดซื้อตรงนี้ เราซื้อเพราะอะไรก่อน เราซื้อเพราะอะไร วิธีการที่เราซื้อ เราซื้อด้วยหลักการถือยาว ถือระยะกลาง หรือถือสั้น เราซื้อและเราจะ stop loss ตรงไหน เราซื้อด้วย position sizing เท่าไหร่ เราไม่จำเป็นต้องซื้อหมดพอร์ต ไม่ใช่ว่าผมมีล้านหนึ่งแล้วผมต้องไปซื้อล้านหนึ่งนี่ ไม่จำเป็น ผมอาจจะซื้อแสนหนึ่งก็ได้ เรามีแผน money management ไหม money management คืออะไร คือถ้าหุ้นยังเป็นขาขึ้น ถ้ามันย่อลงมาเรากล้าซื้อเพิ่ม หรือเราไม่กะจะ money management และถ้าเกิดมันไม่ไปอย่างที่คิด เราจะ stop loss ตรงไหน และถ้า stop loss ไปแล้ว เราจะซื้อกลับตรงไหน หรือเราจะทำ short against port ตรงไหน หรือถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บแล้วมันถูกทาง เรารู้ไหมว่า target price หรือราคาเป้าหมายที่เราควรจะขายควรอยู่ที่ตรงไหน ผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้ ทำการบ้านตรงนี้ พอเขาไม่ได้ทำเนี่ยเขาก็เลยกลัวหุ้นขาขึ้น และทำให้เขาหนึ่งก็คือคนประเภทแรกคือไม่เข้า ยังไงฉันก็จะไม่เข้ามันแพงแล้ว ก็เลยไม่ได้เข้าตลอดชีวิต แล้วก็ไม่มีวันได้เล่นหุ้นขาขึ้น สองคือเข้ามั่ว แล้วก็จะจบด้วยการติดดอย ถ้ากำไรคือ ก็ขายทำกำไรดีใจไปเข้าใหม่ ขายทำกำไรดีใจไปเข้าใหม่ สุดท้ายจบเทรนติดดอย พอติดดอยแล้วก็ไม่ cut พอไม่ cut ก็ด่าว่าตลาดชั่วร้าย ทั้งที่จริงตัวเองเป็นคนไม่ cut เอง นี่เป็นวัฏจักร เพราะฉะนั้น คนที่อยู่ในสนามจริงๆเนี่ย เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ บางครั้ง เราอาจจะต้องรอจังหวะ ให้มันถึงจุดที่เราจะ take action ไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันเทรดมันทุกวันทุกเวลาตลอดไปไม่ใช่ จังหวะไม่ได้เปรียบไม่เห็นต้องเข้าเลย อย่างตอน CCET มันไปแตะ10 บาทเนี่ยเชื่อไหมมันมีคนซื้อเพราะมันเกิด execution ราคา เพราะเขาอาจจะมองว่าเปลี่ยน spread แต่ผมมันไม่ซื้ออยู่แล้วเพราะอะไร เพราะมันอยู่ห่างเส้น EMA 5 เยอะซื้อไปแล้วดอยก่อน โอเคมันอาจจะขึ้นต่อไป15 บาทก็ได้นะครับเพราะตราบใดที่หุ้นมันเป็น up trend มันก็ยังขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆแต่คำถามคือแล้วเราจะไปไล่ราคาทำไม กลัวตกรถ ผมถึงบอกว่ามีคน2กลุ่ม1คือไม่ซื้อเลยแต่ถ้าเกิดเรามี logic แบบนี้ก็คือหุ้นขาขึ้นทุกตัวเราจะไม่กล้าซื้อเลยเพราะเรารู้สึกว่าซื้อแพงถูกไหม เราจะไม่มีวันได้กำไรบนหุ้นที่กำลังเป็นเทรนขาขึ้นซึ่งเจ็บปวดนะ กับกลุ่มที่2คือซื้อแต่ซื้อมั่ว ถ้า cut ก็โชคดีไปถ้าไม่ cut แล้วมันเกิดจบเทรนขึ้นมา เละ แล้วก็ติดดอย ดังนั้นถ้าเรารู้อยู่แล้วว่า มีคนที่เป็นแบบนี้ หน้าที่ของเราคือต้องไม่เป็นแบบนี้ จะไม่เป็นแบบนี้ได้ยังไง ผมไม่ได้กลัวหุ้นขาขึ้น และผมก็มีจังหวะ ที่ผมมองว่าผมซื้อ และผมไม่ได้เสียเปรียบ และผมก็มีแผนถ้าหากมันไม่เป็นไปตามที่คิด ก็ฉากหนีออกมาได้ หรืออาจจะ MM สู้ได้เพราะมันยังเป็นหุ้นขาขึ้นอยู่ และถ้าเกิด มันไม่เป็นอย่างที่คิดจริงๆก็ยอมมอบตัว เพราะสุดท้ายมันก็จะมีหุ้นขาขึ้นตัวใหม่เข้ามาอยู่ดี บางคนน่ะพอเขากลัวหุ้นขาขึ้นเนี่ยเขาไปซื้อหุ้นขาลงแทน หรือบางคนไปซื้อหุ้นไซด์เวย์แทน โอเคหุ้นขาลงนี่หนักเลย ไปซื้อเพราะมันถูกปรากฏว่าชาวบ้านเขากำไรกันหมดตัวเองกลับขาดทุน ส่วนคนที่ซื้อหุ้น sideway คนที่ซื้อหุ้นขาขึ้นกำไรไอคนที่ซื้อหุ้น sideway ยังอยู่ที่เดิม กว่ามันจะมาเล่นบางตัวนะครับรอมันโอ้โหอ่านงบเป็นอย่างดีอ่านพื้นฐานเป็นอย่างดี กว่ามันจะเล่นผ่านไปแล้ว2ปี ถือหุ้นอยู่2ปีกว่ามันจะเล่น เพราะฉะนั้นคือค่าเสียโอกาสในการที่เราถือรอมันเยอะเกินไปไง สำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์ไง โอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นนักลงทุนก็ว่าไปอย่างบางคนอาจจะชอบธุรกิจบางคนอาจจะชอบเงินปันผล อันนั้นคือหลักคิดแบบนักลงทุนถูกไหม แต่ถ้าเกิดเป็นเทรดเดอร์เราจริงๆเราต้องชอบ volatility นะ เป็นเทรดเดอร์อย่ากลัว volatility แล้วเราก็ควรเอาเงินไปอยู่ในตัวที่เป็นขาขึ้นสิ เราจะไปสู้กับเทรนด์ทำไมอ่ะในเมื่อเทรนด์มันคือผลรวม ของทุกคนในตลาด หุ้นบางตัวงบดีแต่ไม่เล่น ถ้าลงทุนอาจจะลงทุนได้ คราวนี้สมมติมีคนสองคน คนหนึ่งดูแต่พื้นฐาน งบดีปันผลดี เขาอาจจะได้ 7% ต่อปี แต่หุ้นไม่ขึ้นเลยนะ แต่ถ้าเทรดเดอร์เอาเงินไปไว้ในหุ้นขาขึ้นเนี่ย หุ้นบางตัว ซื้อถูกจุดแป๊บเดียวกำไร 10% ภายในวันยังมีเลย เพราะฉะนั้นคือในมุมที่เราเป็นเทรดเดอร์เราต้องไม่กลัวครับ เพราะถ้ากลัวเราต้องเปลี่ยนโมเดลอื่น เราอาจจะต้องไปเป็นนักลงทุนแทน แต่ถ้าเกิดคิดจะเข้าสนามเนี่ยผมมองว่า มันเป็นเรื่องปกติ ที่เราจะต้องเจอกับความผันผวนของราคาหุ้นเพียงแต่เราจะจับจังหวะยังไง ให้เราสามารถทำกำไรได้มากกว่าที่จะขาดทุน ผมไม่ได้บอกว่าจะทำกำไรได้ทุกครั้งนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครกำไรทุกครั้ง ถ้าใครที่ดูรายการอีกอยู่นี้ แล้วทำกำไรได้ทุกครั้ง ผมให้ล้านหนึ่ง ทดสอบกัน1 เดือนก็ได้ไม่ใช่ซื้อครั้งเดียวนะ ซื้อมันทุกวันเนี่ย ผมกล้าแจกเลยล้านหนึ่งเพราะมันไม่มีครับ แต่คนที่เขาอยู่ในสนามมานานเขาจะรู้ว่าถ้าขาดทุนเขาต้องทำยังไงและถ้ากำไรเขาต้องทำยังไงและสุดท้ายผลรวมของการกระทำของเขา มันทำให้พอร์ตเขากำไร ดังนั้นผมถึงบอกว่า ถึงตลาดจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้าเราอ่านพฤติกรรมราคาของหุ้นแต่ละตัวออก เราจะรู้ว่าเราควรจะเอาเงินไปวางไว้ในหุ้นตัวไหน และหุ้นตัวไหนควรจะหลีกเลี่ยงครับ